การไม่สำรวมและการสำรวม พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายในกาลใด ภิกษุย่อมรู้ทั่วถึงความเกิดขึ้นและความดับไป แห่งทุกขธรรมทั้งปวงตามความเป็นจริง ในกาลนั้น ภิกษุนั้นย่อมเห็นกามโดยอาการที่เมื่อเธอเห็นกามแล้ว ความพอใจในกามความเสน่หาในกาม ความหมกมุ่นในกาม ความเร่าร้อนเพราะกามในกามทั้งหลายย่อมไม่นอนเนื่องอยู่ อันหนึ่งภิกษุตามรู้ธรรมเป็นเครื่องประพฤติ และตามรู้ธรรมเป็นเครื่องอยู่ โดยอาการที่เมื่อประพฤติอยู่ อกุศลธรรมอันเป็นบาปคือ อภิชฌาและโทมนัส ย่อมไม่ครอบงำได้ พระสูตรนี้มีหลายประเด็นประเด็นที่หนึ่งคือความเกิดขึ้นและความดับไปแห่งทุกขธรรม ประเด็นที่สองเห็นกามแล้วแต่ความพอใจความเสน่หาความหมกมุ่น ความเร่าร้อน ก็ ไม่นอนเนื่องหรือไม่เกิดขึ้นกับเรา ประเด็นที่สาม ประพฤติธรรมเป็นเครื่องอยู่ ก็จะเป็นเหตุให้อกุศลธรรมอันเป็นบาปไม่ครอบงำเราได้ มีอยู่หลักๆก็ สามประเด็น ไปดูประเด็นธรรมะ ส่วนแรกนะ ภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุย่อมรู้ทั่วถึงความเกิดขึ้นและความดับไป แห่งทุกขธรรมทั้งปวงตามความเป็นจริงเป็นอย่างไรคือ ภิกษุย่อมรู้ทั่วถึงความเกิดขึ้นและความดับไป แห่งทุกขธรรมทั้งปวงตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า รูปเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งรูปเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งรูปเป็นอย่างนี้ เวทนาเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ สัญญาเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งสังขารทั้งหลายเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งสังขารทั้งหลายเป็นอย่างนี้ วิญญาณเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายภิกษุย่อมรู้ทั่วถึงความเกิดขึ้น และความดับไปแห่งทุกขธรรมทั้งปวงตามความเป็นจริงเป็นอย่างนี้แหละ นะเห็นขันธ์ห้านะ รู้จักขันธ์ห้า รู้จักว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรและจะดับไปได้อย่างไร รูปคืออะไรเอ่ย ก็คือธาตุดินน้ำไฟลมหรือ สิ่งที่อาศัยธาตุดินน้ำไฟลมนั่นแหละพระเจ้าเรียกว่ารูป ความเกิดขึ้นแห่งรูปย่อมมีเพราะความ เกิดขึ้นแห่งอาหาร ความดับแห่งรูปย่อมมีเพราะความดับไม่เหลือแห่งอาหาร ดังนั้นกายนี้หรือรูปนี้ก็ดำรงอยู่ได้เพราะอาหาร ไม่มีอาหารก็ดำรงอยู่ไม่ได้ เวทนาคืออะไรคือสุขทุกข์แล้วก็ไม่ทุกข์ไม่สุข ไหน เวทนาเกิดขึ้นเพราะ อะไรเอ่ยเพราะผัสสะ เวทนาจะดับไปก็เพราะผัสสะดับ สัญญาคือความจำได้หรือการหมายรู้ สัญญาเกิดขึ้นเพราะผัสสะสัญญาดับไปก็เพราะผัสสะดับ สังขารทั้งหลายคือความปรุงแต่ง ได้แก่กายสังขารความปรุงแต่งทางกายวจีสังขารปรุงแต่งทางวาจาแล้วก็มโนสังขาร ความปรุงแต่งทางใจความเกิดขึ้นแห่งสังขารย่อมมีเพราะความเกิดขึ้นแห่งผัสสะ ความดับแห่งสังขารทั้งหลายย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ กลายว่าผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนา ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดสัญญาผัสสะเป็นเหตุให้เกิดสังขาร วิญญาณคือความรู้แจ้ง นะ รู้แจ้งซึ่งอะไรนะ ความเปรี้ยวความขมความคืนอะไรอย่างนี้เป็นต้น หรือความรู้แจ้งแก่ใจนะเราเกิดการรับรู้อะไรขึ้นภายในนั่นนะคือการรู้แจ้งอย่างนี้ หรือหมู่แห่งวิญญาณหกก็ได้นะ วิญญาณทางตาทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ นะความรู้แจ้งที่เกิดตามช่องทาง ของอายตนะต่างๆความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณย่อมมีเพราะความเกิดขึ้นแห่งนามรูป ความดับแห่งวิญญาณย่อมมีเพราะความดับแห่งนามรูป ดังนั้นถ้านามรูปดับวิญญาณก็ดับถ้านามรูปมีวิญญาณก็มี ดังนั้นการที่เราจะปล่อยวางวิญญาณได้เราก็สามารถวาง ในส่วนของนามรูปได้ เมื่อเราดับนามรูปได้วิญญาณก็ไม่มีที่ตั้งอาศัยก็หลุดพ้นไปได้เหมือนกัน อันนี้คือทุกขธรรมก็หมายถึง ขันธ์ห้าหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเอง ให้รู้ตามความเป็นจริงว่าคืออะไรเกิดขึ้นมาได้อย่างไรและดับไปได้อย่างไร ต่อมา ในส่วนถัดไป ภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุเป็นผู้เห็นกามโดยอาการที่เมื่อเธอเห็นกามแล้ว ความพอใจในกามความเสน่หาในกาม ความหมกมุ่นในกามความเร่าร้อนเพราะกามในกามทั้งหลาย ย่อมไม่นอนเนื่องอยู่เป็นอย่างไร คือ เปรียบเหมือนหลุมถ่านเพลิง ลึกยิ่งกว่าชั่วบุรุษ เต็มไปด้วยถ่านเพลิงที่ปราศจากเปลวปราศจากควัน ลำดับนั้นบุรุษผู้อยากมีชีวิตอยู่ไม่อยากตายรักความสุขเกลียดความทุกข์ มาสู่หลุมถ่านเพลิงนั้นแล้ว มีบุรุษผู้มีกำลังสองคนจับบุรุษคนนั้นคนละข้าง แล้วลากเข้าไปหาหลุมถ่านเพลิงนั้น เขาก็ย่อมดิ้นรนขัดขืน ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่าบุรุษนั้นรู้ว่า เมื่อเราตกลงไปในหลุมถ่านเพลิงนี้เราจะถึงความตายหรือได้รับทุกข์เจียนตาย เพราะการตกลงไปนั้นเป็นเหตุ ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุย่อมเป็นผู้เห็นกามอันเปรียบด้วยหลุมถ่านเพลิง โดยอาการที่เมื่อเธอเห็นกามแล้วความพอใจในกาม ความเสน่หาในกามความหมกมุ่นในกาม ความเร่าร้อนเพราะกามในกามทั้งหลายย่อมไม่นอนเนื่องอยู่ ทำอย่างไรเราจะเห็นกามทั้งหลาย มองว่าเหมือนหลุมถ่านเพลิง ถ้าเราเข้าไปใกล้หรือตกลงไปก็กลายเป็นว่าเราจะได้รับทุกข์เจียนตาย หรือถึงแก่ความตาย ว่าการตกลงไปในหลุมถ่านเพลิง การที่เราไปเกี่ยวข้องกับกามหรือหลงไหลไปในกามอย่าลืมว่าเราจะมีความเร่าร้อนเพราะกามเกิดขึ้น เราจะมีความหมกมุ่นเกิดขึ้น สุดท้ายพอเร่าร้อนเพราะกามมากๆเราจะแสวงหากาม บางคนแสวงหาถูกก็มี บางคนไปแสวงหากามแบบผิดๆก็มี นะก็เลยเป็นที่มาของ การผิดศีลนะ การผิดกุศลกรรมบทต่างๆหรือการทะเลาะเบาะแว้งก็เกิดขึ้น ดังนั้นทำยังไงเราจะเห็นกามทั้งหลายเปรียบด้วยหลุมถ่านเพลิง มองว่ามันเป็นของที่อันตราย เป็นของที่ไม่น่า เข้าใกล้เป็นของที่ไม่น่าเสพไม่น่าคบ นะข้อที่สาม ภิกษุทั้งหลายภิกษุตามรู้ธรรมเป็นเครื่องประพฤติและตามรู้ธรรมเป็นเครื่องอยู่ โดยอาการที่เมื่อประพฤติอยู่ อกุศลธรรมอันเป็นบาปคืออภิชฌาและโทมนัส ย่อมไม่ครอบงำภิกษุนั้นได้เป็นอย่างไรคือ เปรียบเหมือนบุรุษ เข้าไปสู่ป่าที่มีหนามมาก ข้างหน้าของเขาก็มีหนาม ข้างซ้ายก็มีหนามข้างขวาก็มีหนาม ข้างล่างก็มีหนามข้างบนก็มีหนาม บุรุษนั้นต้องมีสติก้าวไป ข้างหน้า หรือมีสติถอยกลับข้างหลัง ด้วยคิดว่า หนามอย่ายอกอย่าตำเราเลย ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น ภาวะเป็นที่รักภาวะเป็นที่ยินดีใดๆในโลก เรากล่าวว่าเป็นหนามในอริยวินัย ภิกษุรู้แจ้งอย่างนี้แล้วพึงทราบความไม่สำรวมและความสำรวม ทำอย่างไรเราใช้ชีวิตอยู่ เราจะมีความระมัดระวัง มีสติในการทำอะไรอย่างยวดยิ่ง เปรียบเหมือนเราไปสู่ในที่ที่มีหนามมาก รอบตัวเราทั้งหมด ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างมีแต่หนามเราจะทำอะไรนะเดินไปข้างหน้าถอยไปข้างหลังแล้วก็ต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง แล้วก็ภาวะเป็นที่รักที่ยินดีใดๆในโลกพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นหนามในอริยวินัย ดังนั้นสิ่งอะไรก็ตามที่เรา เกิดความรู้สึกรักรู้สึกยินดี ก็ให้มองอีกมุมหนึ่งว่านั่นแหละคือหนาม เรากำลังเข้าใกล้หนามเรากำลังอยู่กับหนาม ทำอย่างไรเราจะประคองตัวเองอยู่ ประคองสติอยู่ เมื่อเวลาเราเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้น จะได้ไม่ถูกหนามตำไม่ถูกหนามทิ่มนะ เราจะได้ไม่ถูกภาวะเป็นที่รัก ภาวะเป็นที่ยินดีใดๆในโลกครอบงำนะการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นเพราะอะไรเอ่ยเพราะสิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รักนั่นไง นั่นแหละนะถ้าเราถูกสิ่งเหล่านี้ครอบงำนะ ก็กลายเป็นว่าการทะเลาะเบาะแว้งมี เผลอๆก็อกุศลธรรมอันเป็นบาปก็เกิดขึ้น ดังนั้นก็มี3ก้อน3ประเด็นประเด็นที่1ก็คือเรื่องของ การที่ เรารู้แจ้งทุกขธรรมตามที่เป็นจริง ประเด็นที่2ทำอย่างไรเราจะเห็นกลามเปรียบด้วยหลุมถ่านเพลิง หรือเปรียบเหมือนหลุมถ่านเพลิง ที่ ไม่อยากเข้าไปใกล้ไม่อยากตกลงไป และอันสุดท้ายเห็นสิ่งที่รักที่ยินดีในโลก เปรียบเหมือนหนาม เราอยู่ด้วยกันกับมันเราก็ต้องระมัดระวังไม่ให้ถูกมันทิ่ม ทีนี้พระองค์ให้รู้ ความไม่สำรวมและความสำรวมเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายความไม่สำรวมเป็นอย่างไรคือภิกษุในกรณีนี้ เห็นรูปด้วยตาแล้วย่อมยินดีในรูปที่น่ารัก ย่อมขัดเคืองในรูปที่ไม่น่ารัก เป็นผู้ไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติมีใจประมาณน้อยอยู่ และย่อมไม่รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเหล่านั้น ที่เกิดขึ้นแล้วแก่เขาตามความเป็นจริง ภิกษุฟังเสียงด้วยหูแล้วย่อมยินดีในเสียงที่น่ารัก ย่อมขัดเคืองในเสียงที่ไม่น่ารัก เป็นผู้ไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ เป็นผู้มีใจเล็กน้อยและย่อมไม่รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเหล่านั้นที่เกิดขึ้นแล้วแก่เขาตามความเป็นจริง ภิกษุดมกลิ่นด้วยจมูกแล้วย่อมยินดีในกลิ่นที่น่ารัก ขัดเคืองในกลิ่นที่ไม่น่ารัก เป็นผู้ไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ เป็นผู้มีใจเล็กน้อย และย่อมไม่รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเหล่านั้นที่เกิดขึ้นแล้วแก่เขาตามความเป็นจริง ภิกษุรู้รสด้วยลิ้นแล้วถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายแล้วรู้แจ้งธรรมด้วยใจแล้ว ย่อมยินดีในสิ่งที่น่ารัก ย่อมขัดเคืองในสิ่งที่ไม่น่ารัก เป็นผู้มีใจเล็กน้อยแล้วก็ไม่รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเหล่านั้นที่เกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง ภิกษุทั้งหลายความไม่สำรวมเป็นอย่างนี้แหละ อันนี้คือความไม่สำรวม ได้เห็นได้ยินได้ฟังได้รู้สึกอะไรขึ้นมา สิ่งที่น่ารักเราก็เข้าไปยินดี สิ่งที่ไม่น่ารักเราก็ขัดเคือง ไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติมีใจเล็กน้อยและไม่รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเหล่านั้นที่เกิดขึ้นแล้วแก่เขาตามความเป็นจริง นะถ้าใครเป็นอย่างนี้อยู่นะก็ให้รู้เถอะว่าตอนนั้นเราไม่สำรวมแล้ว ส่วนความสำรวมก็คือตรงกันข้ามนะ จะเห็นรูปด้วยตาหรือได้ยินเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูก ลิ้มรสด้วยลิ้น ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายหรือรู้แจ้งธรรมด้วยใจ ก็ไม่ยินดีในสิ่งที่น่ารักไม่ขัดเคืองในสิ่งที่ไม่น่ารัก จะเป็นผู้ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ เป็นผู้มีใจหาประมาณไม่ได้ ย่อมรู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งอกุศลธรรม อันเป็นบาปเหล่านั้นที่เกิดขึ้นแล้วแก่เขาตามความเป็นจริง ภิกษุทั้งหลายความสำรวมเป็นอย่างนี้แหล ภิกษุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกษุนั้นประพฤติอยู่อย่างนี้อกุศลธรรมอันเป็นบาป คือความดำริที่ซ่านไปอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ย่อมบังเกิดขึ้น เพราะการหลงลืมแห่งสติในการบางครั้งบางคราว สติบังเกิดขึ้นช้าแต่ขณะนั้นภิกษุนั้นย่อมละย่อมบรรเทา ย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ไม่มีเหลือ ซึ่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเหล่านั้นได้เร็วพลัน เปรียบเหมือนบุรุษพึงเทน้ำ 2-3 หยดลงในกระทะเหล็กที่ร้อนจัดอยู่ตลอดทั้งวัน หยดน้ำนั้น ตกลงช้า แต่หยดน้ำนั้นพึงถึงความสิ้นไปเหือดแห้งไป ได้เร็วพลัน ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเมื่อภิกษุนั้นประพฤติอยู่อย่างนี้ อกุศลธรรมอันเป็นบาปคือความดำริที่ซ่านไปอันเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์ ย่อมบังเกิดขึ้นเพราะความหลงลืมสติในบางครั้งบางคราว สติบังเกิดขึ้นช้าแต่ขณะนั้นภิกษุนั้น ย่อมละย่อมบรรเทาย่อมทำให้หมดสิ้นไปย่อมทำให้ไม่มีเหลือ ซึ่งอกุศลธรรมอันเป็นบาปเหล่านั้นได้เร็วพลัน ภิกษุทั้งหลายภิกษุตามรู้ธรรมเป็นเครื่องประพฤติและตามรู้ธรรมเป็นเครื่องอยู่โดยอาการที่เมื่อประพฤติอยู่ อกุศลธรรมอันเป็นบาปคืออภิชฌาและโทมนัส ย่อมไม่ครอบงำภิกษุนั้นได้เป็นอย่างนี้แหละ บางครั้งบางคราวเราลืมสตินะก็เป็นเหตุให้อกุศลมันเกิดขึ้นได้ ก็เป็นปกติ แต่ เมื่อไหร่ก็ตามที่สติเราบังเกิดขึ้นมา เราก็สามารถละอกุศลพวกนั้นได้เร็วพลัน นี่ทำอย่างไรเราจะเป็นอย่างนี้ เพราะบางทีนะ ด้วยความที่ นะเราก็ยังต้อง ไม่สามารถประคองสติให้ได้สมบูรณ์ตลอดเวลา ก็เป็นไปได้ ดังนั้น ในช่วงที่เผลอสติหลงลืมสติมันคิดอกุศลบ้างไหลไปตามอกุศลบ้างก็ไม่เป็นไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามสติเราเกิดขึ้นมาแล้วเราต้องจัดการให้ได้เร็วที่สุด อันนี้คือการสำรวมการไม่สำรวม